I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ฉีกันนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็น item rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นฉีใน patch ล่าสุดนี้นะครับ ฉีใน patch นี้คือเพิ่งได้ buff มานะครับผมค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นมาเลยแหละ ผมคิดว่านะ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นอะไรเยอะนะครับ แต่ว่าตัวมันเนี่ยเก่งกว่า patch ก่อนๆขึ้นมาเยอะเลย scale damage มันถูกปรับขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม โอเค เหมือนแพนด้าเขาจะเข้าไปในพุ่มเนาะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าฉีเนี่ยผมไม่ใช่ main เลยนะ ผมเล่นไม่ถนัดนะครับผมแต่ว่าพื้นฐานอะไรเนี่ยผมก็พอรู้นะครับว่ามันควรจะเล่นยังไงนะครับโอเคเราก็จะอัพ skill 2มาก่อนนะเพื่อจะมาเคลียร์เลนให้ไวนะครับผมฉีมันจะเก่งตอนเวล2นะช่วงเวล1เนี่ยเราก็ยังตี trade สู้ไม่ค่อยได้แต่เราก็โอ้โหผมว่าผมไม่น่าจะตีสู้แพนด้าได้นะเดี๋ยวผมต้องรอเวล2ก่อนทุกคนถ้าเวล2เนี่ยผมจะสู้ได้แน่นอนนะเพราะว่า skill 2ของผมเนี่ยมันจะ knock up ได้ยังไง อย่างนี้นะครับผมตีเข้าไปเลยตีเข้าไปเลยโอเค passive ของฉีเนี่ยจะทำให้เราตีเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้ดูดเลือดด้วยแล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะฉีมันเก่งตรง passive นี่แหละทุกคน ส่วน skill 2ของฉีเนี่ยจะเป็นการเจาะเกราะนะครับผมห้าวจังวะ <laughs> ผมว่าแพนด้าเนี่ยน่าจะห้าวนะ จริงๆแล้วอ่ะคือ ผมไม่ได้ทำอะไรนะเขาแค่เข้ามาหาผมแล้วเขาก็โดนผม first แค่นั้นเลย ผมจะอัพเป็น skill 1นำนะครับผมลองอัพ skill 2นำมาแล้วมันก็ค่อนข้างเก่งนะเดี๋ยวผมจะลองอัพเป็น skill 1นำบ้างแต่ผมคิดว่าอัพ2นำเนี่ยน่าจะเก่งกว่าเพราะว่า skill 2มันได้เจาะเกราะด้วยไงมันต้องแรงกว่า skill 1อยู่แล้วแต่ผมจะลองอัพ1ดูมั่งนะครับผมโอเคเราก็ยัดแพนด้าไปเลยทุกคนแล้วแพนด้าเนี่ยเขาเป็นตัวที่เก่งกลางเกมถึง late game นะเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเกมเนี่ยเขาน่าจะโดนเรากดแน่นอนนะครับ skill หนึ่งของฉีเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็ทำการ knock up เนาะส่วน skill 2เนี่ยจะเป็นการชาร์จแล้วก็ปล่อยคลื่นพลัง Sonic Wave ไปข้างหน้านะครับแล้วก็มันจะโดน damage เป็น hit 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 นะไม่ใช่โดน damage ตุ้มทีเดียวนะครับผมมันจะโดนเป็นฮิตนะครับไม่เหมือน ulti นะแล้วแต่ละฮิตเนี่ยมันก็จะลดเกราะลงเรื่อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราใช้ skill 1แล้วก็ flick นะครับผมประมาณนี้นะครับเรียบร้อยไม่รอด โอเค skill 1ของฉีเนี่ยสามารถใช้คู่กับ flicker ได้นะมันจะเพิ่มระยะนะครับผมมันก็ทำให้เรา ถ้าเกิดเรา skill 1ไม่ถึงเนี่ยเราก็ใช้ flick ไปเลยมันก็จะถึงพอดีนะครับถ้าระยะมันถึงนะครับมันก็จะ skill เราก็จะไกลขึ้นนั่นแหละโอเคประมาณนั้นเนาะ โอเคเราก็จะเดินแท็กกลางนะครับผม offlane เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะแล้วผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับผมแต่ผมก็รู้นะว่า offlane มันควรทำยังไงนะครับ offlane เนี่ยก็คือเคลียร์เลนเสร็จนะครับแล้วก็มาแท็กกลางแต่ถ้ามีบวกกันใกล้ๆเนี่ยเลนบนบวกอะไรเงี้ยเราก็ไปบวกนะครับผม แต่ถ้าไม่มีบวกอะไรเนี่ยเราก็กลับเลนของเรานะกลับไปคุมเลนของเรานะครับผมแล้วอาจจะเคลียร์เลนเร็วเนี่ยเราก็อาจจะไปดักแถว blue แถว buff อะไรเงี้ยได้หมดนะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะเล่นยังไงนะจังหวะนี้แพนด้าเขาจะกลับล่างนะครับเราก็อาจจะดักแพนด้าเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหผมผลัก ถ้าผมผลักทางซ้ายเนี่ยแพนด้าน่าจะติด stun นะครับผมอันนี้คือผมเหลี่ยมพลาดนะผมผลักไปตรงๆเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็น่าจะติดนะแต่มันไม่ติดทุกคนมันต้องผลักซ้ายนิดนึงเอียงช้าเอียงซ้ายนิดนึงนะครับ โอเคอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้เซียนไงทุกคนในการเล่นฉีอ่ะก็ทุกคนก็พยายามเล่นบ่อยๆเอาแล้วเราจะรู้มุมของเราเองนะว่าเราควรผลักยังไงผลักแบบไหนให้มันแบบได้ stun นะครับผม โอเคให้แพนด้าเขา ulti ทำไมแต่ไม่เป็นไรเขาน่าจะ ulti เคลียร์ creep แหละทุกคนแบบ โอเค ผมก็เก็บนกก่อนนะหน้าที่หลักๆของ offlane ของเราเนี่ยก็คือการอยู่เลนให้ได้ไม่โดน kill นะครับผมไม่โดนโซโล่คาเลนอะไรประมาณนี้โอ้ไม่ถึงนะ แต่ถ้าโดนป่าเขามา stomp lane มา gank lane แบบมาอัดคาป้อมอะไรเงี้ยอันนี้คือพอรับได้นะครับผมเพราะว่าโดนลุมไงแต่ว่าเลน offlane เนี่ยมันควรจะไม่โดนนะครับเพราะว่ามันควรจะไม่เป็นภาระเพื่อนอะเข้าใจปะ <laughs> เลนเนี่ยเพราะว่ามันแทบจะไม่มีใครมายุ่งนอกจากป่ามานะครับผมเราก็แค่ต้องระวังป่าแค่นั้นเองนะครับเล่น offlane ก็พยายามอย่าโดนนะไม่งั้นคือมันจะเดือดร้อนเพื่อนนะถ้าเกิดเพื่อนแบบเลนบนโดนแล้วเนี่ยเลนกลางโดนแล้วเนี่ย offlane ยังโดนอีกก็คือแบบจบนะทุกคนอย่างนี้อีชาโดนผมนะเนี่ยเรียบร้อยผลักเข้าไป อ๋อโอเคตามไปครับผม เฮ้ยเขามาสองคนทุกคนเราก็พยายามออกให้ได้นะ flicker ออกไปเลยทุกคนเรียบร้อย โอเคถือว่าเราทำดีทุกคนเดี๋ยวเราน่าจะต้อง warp ก่อนนะแล้วเราก็ไปเลนล่าง โอเคเราก็เก็บนกนะครับผมทำไมแก๊กถึงเดินมานี่อ่ะ ผมไม่ค่อยเข้าใจนะว่าเดินมาทำไม โอเคไม่รู้สิ ป้อมเหรอมาป้อมเหรอเพราะว่า5 นาที งี้เหรอโอเคมาฆ่ายังไงล่ะโอ้โหผมน่าจะ ulti ไปเลยว่ะทุกคนผมไม่ควร skill 2นะช็อตเมื่อกี้เนี่ย ปัง โดนนะโหโดนแต่ว่ามันไกลไปไหนวะผมจะปักผักกับกะผักเข้าไปในแบบ dark อะดูดิแล้วไฮยาเตะเราโดนอยู่นะดูจาก minimap ป้อมแตกด้วยผมงงแก๊กว่าแก๊กมาทำอะไรข้างล่าง อ๋อป้อมไม่แตกนะเกือบแตก จริงๆเลนล่างเนี่ย โลมไม่ควรจะเดินมาเลยนะเพราะว่า มัน ถ้าก่อน5 นาทีอ่ะป้อมมันเอายากอยู่แล้วอ่ะไม่รู้ผมเขาไม่รู้ว่าเขาเดินมาทำไมนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแล้วเลนนี้คือผมชนะเลนอยู่แล้วมันไม่ต้องควรที่จะมาช่วยแล้วอะทุกคนควรจะไปเอาเลน carry ให้ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะออกเป็นโอมิอาร์มนะครับผมชิ้นต่อไปนะ อันนี้เราดักรอแพนด้านะครับเพราะว่าเราเคลียร์เลนแล้วไงแพนด้าก็อาจจะเดินเข้ามาเคลียร์กลางนะผมก็จะดักรอซอยนี้นะครับ เล่นก็ประมาณนี้นะเล่นฉีเนี่ยก็พยายามดักพุ่มเยอะๆนะครับผมพยายามทำตัวหายอ่ะทุกคนทำให้เขากลัวอะไรประมาณนี้นะ โอเคเพราะว่าเราดักอิชาไปรอบหนึ่งแล้วไงเขาก็คิดว่าผมก็น่าจะดักแหละแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือผมไม่ดักก็ได้นะผมเดินไปเติมไฟบนก็ได้นะครับผมแพนด้าก็จะคิดว่าเอ้ยไอฉีมันยังอยู่นี่นะแต่พอเขาเห็นผมอยู่บนนั่นแหละป้าแพนด้าก็จะไปเดินจะเดินไปเติมบนช้าแล้วนะ แพนด้าเขาเคลียร์ เผื่อเขาจะเดินมาหรือเปล่าแล้วเผื่ออีชาจะเดินมาอีกนิดนึงหรือเปล่า เหมือนจะไม่มาทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลินดิสนะลินดิสอยู่แถวนี้นะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เขาวางกับดักมาโอเคเดี๋ยวเรากลับไปเคลียร์ร่างของเราต่อนะครับที่ผมไม่เดินไปช่วยเลนบนเนี่ยเพราะว่าแพนด้าเขาไม่ทิ้งเลนไงผมไม่อยากให้ป้อมแตกนะเราเห็นเพื่อนเราเนี่ยไหวแล้วด้วยไง ผมก็ไม่จำเป็นต้องไปช่วยเพื่อนอะไรมากนะครับผมก็แค่พยายามรับเลนกลางให้เพื่อนนะในเวลาที่ mage เขาไม่อยู่นะครับผม เพราะว่าป้อมกลางเนี่ยก็ให้แตกไม่ได้นะถ้าป้อมกลางแตกเนี่ยคือยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยทุกคน creep จะเข้ากลางแล้วป่าเราจะเล่นยากเรามีโอกาสโดนเวทป่าค่อนข้างสูงนะครับ creep กลางไม่ออกไปเนี่ยป่าสองฝั่งเนี่ยมีโอกาสโดนเวทค่อนข้างสูงนะ เขาถึงแบบพยายามไม่ให้ป้อมกลางแตกก่อนนะครับ พยายามแบบยังไงก็ได้ให้เหลือป้อมกลางไว้อะเราจะไม่โดนป่านะ มาดิแพนด้าโอ้ยพุ่งไม่โดนว่ะทุกคนไม่เป็นไร แล้วยังไงอะแล้วยังไงผลักเข้าไปดีแล้วยังไงแล้วยังไงยังไงซิยังไงซิไม่เป็นไรยังไงซิเรียบร้อยโดนกระบวนท่าผมเข้าไป อาฉีอะครับ <laughs> ดูดเลือดค่อนข้างแรงทุกคนฮิตละ300เลยว่ะโอ้ แรงอยู่นะตีป้อมก็ได้ดูดเลือดว่ะทุกคน ออกก่อนนะออกก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าไปเราไปตีป้อมให้แตกก่อนโอเคป้อมแตกแล้วนะ ก็จัดได้เลยทุกคนจัดได้เลย โอเคไม่น่าจะตามทันหรือเปล่าไม่ตามนะทุกคนเพราะว่าเสี่ยวลินดิสมาซ้อนอยู่นะทุกคน เราไปดักเขาดีกว่าเผื่อเขาจะเดินเข้ามานะ ลินดิสหายโอเคเขาเห็นเราแล้วผลักเข้าไปเลยหนึ่งที โอ้โหผมน่าจะ skill 2ไปต่อยเลยว่ะไม่งั้นน่าจะได้ว่ะทุกคนโอเคเราไม่ฝืนนะ อุ๊ยลินดิสมาว่ะทุกคนโอ้ skill 2ไม่โดนด้วย เรายังมี skill 1อยู่ปั๊บปั๊บอุ้ยต่อยโคตรแรง1,200ทุกคน แรงจัดจัด วิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวเราไปดูดเลือดล่างนะเดี๋ยวแพนด้าเขาอาจจะมานะเราก็มีสิทธิ์ฆ่าแพนด้าได้อยู่นะถ้าเกิดแพนด้าเขา skill ว้าวๆแต่ตอนนี้เรา warp ก่อน โอเคนะ เกมนี้ mage เราค่อนข้างที่จะเล่นดีนะทุกคน mage เรารวยอยู่นะ เหมือนอุ้ย มาดิมาอุ้ยผลักแพนด้าไม่ติด โอ้โหถ้าแพนด้าติดนะอุ้ยอุ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละไปละผมไปละผมไปละ เล่นเยอะไปหน่อยวะทุกคนเราทำเพื่อนตายเลยว่ะโอ้โหโคตรซวย โอเคเรามารับ wave บนให้เพื่อนเรานะเพราะว่าเพื่อนเราเล่นล่างเยอะ เราคือหน้าที่อีกอย่างหนึ่งของ offlane เลยเนี่ยคือการทำ wave นะ offlane เนี่ยเป็นตัวหลักในการทำ wave นะครับผมเพราะว่า คือ offlane เนี่ยมันจะไม่ค่อยมี skill ในการบวกอะไรสักเท่าไหร่นะส่วนมากมันจะเป็นตัวที่เก่ง1-1ดักฆ่าเก่งอะไรประมาณนี้ teamfight มันจะไม่ค่อยเก่งนะพวกตัว offlane เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่หลักคือการ ฆ่าแพนด้าไปก่อนหนึ่งทีนะครับผมหน้าที่หลักๆเนี่ยคือการดันเลนนะครับดันเลนเพื่อให้เขามาหาเรานะพอเขามาหาเราเนี่ยเพื่อนเราก็จะเล่นง่ายขึ้น แล้วเราเนี่ยก็อาจจะฆ่าเขาได้นะคนที่มาหาเราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องมาถึง2คนนะครับผมถ้ามาคนเดียวเนี่ยแล้วเรารวยเนี่ยเขาไม่สามารถฆ่าเราได้นะถ้าเราไม่ได้เล่นพลาดนะครับผม โอ้มาดิโจ๊กเอามาดิอุ้ยต่อยโคตรแรงอุ้ยแต่ไม่ไหวแล้วแต่ไม่ไหวแล้วออก ผมก็ต่อยเขาแรงนะ <laughs> แล้วผมก็โดนแรงเหมือนกัน <laughs> โอเค ผมอยากได้บูอ่ะ อ๋อบูไม่มีนะ เดี๋ยวเราไปดันล่างก็ได้นะทุกคนเราไปเก็บเลือดจากข้างล่างนะเราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านบ่อยนะครับเล่นฉี่นะเพราะว่าฉี่ตัวมันมี sustain นะทุกคนเนี่ยโอ้โหต่อยเข้าไปดูดเลือดทีละ400นะ การใช้ skill ของฉี่1ทีเนี่ยจะทำการต่อยเร็ว2ครั้งเพิ่ม damage เร็ว2ครั้งดูดเลือด2ครั้งนะครับผม พยายามแล้วมันสามารถสะสมได้4ครั้งนะเราสามารถใช้2 skill ก่อนก็ได้แล้วเราก็ค่อยไปต่อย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 4ครั้งก็ได้นะครับผม พยายามดักนะครับอีชามาอุ๊ยอุ๊ยช็อตนี้ผมแหลมจัดผมไม่น่าจะร้อนเลยผมน่าจะรออีกนิดหนึ่งนะ หูย โมเมนตัมเปลี่ยนเลยว่ะทุกคนเหมือนจะเป็นฝั่งนู้นนะผลักเข้าไป2ดิ อุ้ยโหมันตีช้าไปหน่อยผมโดนอีชามัน knock up ว่ะแต่ไม่เป็นไรได้ปะโอเค โหผมเล่นพลาดอีกละ ใจร้อนไปหน่อย เหมือน mage เราจะได้หรือเปล่า อุ้ยเอาดิเพื่อนโอ้โห mage เราจัดว่ะทุกคน mage เราจัดว่ะจัดว่ะจัดหรือเปล่า2ไป เรียบร้อย โอเคเคลียร์ wave กลางต่อนะครับ เลนบนเหมือนจะมีบวกนะเราก็ไปแจมนะตอนนี้ผมมี flick นะผมสามารถ flick ได้นะโอ้โหมันไม่ถึงว่ะทุกคน flick จังหวะเมื่อกี้นะแต่ว่ายังไงก็ตายนะเราไม่ต้อง flick นะ ไม่ต้องทำเท่ก็ได้แต่ถ้าทำเท่ flick ก็ได้ <laughs> แต่มันตายอยู่แล้วไง ผมเอาไว้ flick ฆ่าแบบจังหวะสำคัญดีกว่านะ เพราะว่ามัน cooldown ตั้ง120วิไง โอเคชิ้นสุดท้ายเราก็จะเป็นก่อเกิดนะแต่จริงๆอ่ะเราควรจะขึ้นเป็นทอยนะครับผมแต่ว่าเกมนี้เขาเป็นอีชามันไม่ค่อยมี damage burst สักเท่าไหร่หรือเปล่ายังไง ต้อง flicker ออกว่ะทุกคนเรา เหมือนว่าตัวเราโถมไม่ค่อยดีเลย มันไม่มีกำแพงให้ผมผลักนะ จริงๆเกมนี้คือชิ้นที่4อ่ะผมจะออกเป็นทอยนะครับผมแต่ว่าเกมนี้ผมออกมาเป็น ตีเข้าไปดีโอ้ย ว่าออกมาเป็นไอ้เกาะน้ำแข็งนะครับผมที่ carry ตีมาเนี่ยแล้วเขาจะ slow นะครับ ค่อนข้างดีนะเพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยมี2 carry นะ ก็ค่อนข้างที่จะแพ้เกาะนี้อยู่เกาะนี้ค่อนข้างที่จะแก้ได้เลย ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป เราเอา dark ได้อยู่นะผมคิดว่า หรือเพื่อนเราจะยังไง เกมนี้ผม assist ไปตัวเดียวก่อนส่วนมากผมจะฆ่าคนเดียวทั้งนั้นแหละไม่ค่อยแบบได้ไปแจมทีมสักเท่าไหร่ ดักต่อนะเผื่อลินดิสเข้ามาแต่ลินดิสเนี่ยมันเป็นตัวที่มี skill 1เคลียร์อยู่แล้วไงไม่ใช่เคลียร์สิเปิด vision นะ โอเคเขาไปนู่นหมดเลยนะเราก็ไปปิดนะทุกคนเห็นจาก minimap ตัวหนึ่งเนี่ยแสดงว่าเขาไปโผล่นู่นหมดแล้วนะเพราะว่าเขาไม่โผล่ไหนเลยแสดงว่าเขาไปตรงมังกรใหญ่กันนะ ฟิลเราตายว่ะทุกคนแก๊กรออะไรอ่ะเพื่อนไปดิไม่ใช่แก๊กนี่หว่าไฮยเตะ เคเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งเอาอิชากลับไปให้ได้ไฮยเตะตามไปเพื่อนคนละทาง โอ้ยโอ้ยมันจุกว่ะมันจุกว่ะมันเลี้ยวอ่ะ นี่ช็อตนี้ไม่มี flick ว่ะทุกคนโหเสียดายจัด อะไรอ่ะมันไม่สามารถ ขังผมได้หรอกไอ้โจ๊กว่ะไอ้โจ๊กว่ะไอ้โจ๊กว่ะ อุ้ยแต่ผมโอ้โหไอ้หมีมันตบผมว่ะทุกคนโอ้โหผมไม่เอาไอ้โจ๊กไม่ได้เลย โอเค เหมือนว่า เราจะจบได้หรือเปล่าช็อตนี้เพื่อนเราไฮเตะกำลังเกิดแต่ผมได้ป้อมบนแน่นอนชัวร์ๆอยากจะ flick เข้าไปจริงๆเลยนะแต่ว่ากลัวมีหน้ามาซ้อนไงเมื่อกี้นี้มีหน้าไม่โผล่เพิ่งโผล่ล่างนะทุกคน ผมอยากจะเอาลินดิสจังแต่ลินดิสก็มีเกาะนะเกาะเกิดนะ ผมไม่ชัวร์ว่าทำข้อเสียเกาะเกิดแล้วผมจะออกได้ไหมดิ อุ้ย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  เฮ้ยแรงอยู่นะเนี่ย ตบแรงอยู่เนี่ยตบเป็นพันเลยพี่ฉีไม่ใช่พี่ฉีพี่หมี โอเคเราก็ทำบนต่อไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าไปผ่อน wave นะทำ wave ต่อไป เพราะว่าหน้าที่ของเราคือการทำ wave นะครับผม fight ไม่เก่งก็เน้นทำ wave ไป เฮ้ยอย่างนี้คืออาจจะจบบนได้หรือเปล่าเขาลงไปล่างโคตรเยอะเลยทุกคน ไป คลิปมันเข้าทุกคนคลิปมันเข้าแพนด้าหลุดเหรอหรือทำอะไรอ่ะ มีหน้าเดินมา หูยเขาเดินกลับกันมาเร็วมากเลยว่ะทุกคนเราน่าจะได้ป้อมล่างหรือเปล่าช็อตนี้หรือได้ dark เอา dark มาเพื่อน ผมก็จะหน่วงไว้ตรงนี้นะ ไม่ออกด้วยเขามีปัญหาอะไรกันวะทุกคน จะมีปัญหากันดิเพื่อนเล่นเกมอ่ะอุ้ย อุ้ยวิ่งเร็วยังไงมีหน้าใครจะสู้อ่ะ คิดผมไม่ชัวร์ว่ามากี่คนไงไม่งั้นผมเอาแล้วเนี่ยมีหน้าเนี่ยเอาแล้วเนี่ยมาดิมาดิมาดิเอาตีไหวหรือเปล่ามีหน้าไหวหรือเปล่า ผมเนี่ยไหวหรือเปล่า <laughs> ถึกจัดเลย เฮ้ยครับเพื่อนเราปล่อยมังกรล่างว่ะทุกคน น้องอิชาว่าไง เอาซะหน่อยดีกว่า ต่อยเข้าไป2หมัดแล้วก็ขึ้นเต่าเข้าไป1ที เกมนี้น่าจะจบไหมผมคิดว่าเราน่าจะจบได้ นี่คลิปไม่เข้ามาผมก็ยังไม่ต่อยป้อมนะผมอยากฆ่าก่อนแต่รู้สึกว่าเราน่าจะต้องจบ โอเคสำหรับแนวทางการเล่นฉีก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะหรือว่าอยากให้ผมทำตัวเองเนี่ยก็บอกผมได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม